สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ดและรายการเม่าใหม่เจออะไร ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ วันนี้นะคะเพิร์ดก็จะมา พูดถึงการลงทุนในลักษณะที่ ว่ากันว่าเสี่ยงน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องมีความรู้ในเรื่องของเทคนิคอลด้วยนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันมาบ้างแล้วนะคะ กับคำว่า DCA นั่นเองค่ะ และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ DCA ให้มากขึ้นนะคะ ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงแล้วต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ คำว่า DCA ย่อมาจาก Dollar Cost Average นะคะ ความหมายโดยรวมก็คือการซื้อแบบเฉลี่ยต้นทุนนะคะ เราจะใช้เงินลงทุนที่เท่ากันในความถี่ที่เท่ากัน และระยะเวลายาวนาน ยาวนานในที่นี้ไม่ใช่แค่ 1-3 เดือนนะคะ แต่จะต้องเป็นระยะปีขึ้นไปค่ะ 1 ปี 5 ปี 10 ปี 20 ปี หรือวางแผนเป็นการเกษียณเลยก็ได้ค่ะ โดยวิธีการ DCA ก็มักจะเป็นวิธีการที่ Warren Buffett หรือมหาเศรษฐีหลายๆคนแนะนำให้นักลงทุนทั้งหลายไปปฏิบัติกันนะคะ เพราะว่าการที่เราลงทุนในระยะเวลาที่ยาวนานมากพอเนี่ยนะคะ จะทำให้เราได้ต้นทุนที่ดีกว่าคนอื่นๆค่ะ เพราะว่าเราจะได้ต้นทุนที่เป็นค่าเฉลี่ยเนาะ เราจะซื้อแบบไม่สนราคานะคะ แต่ อย่างที่บอกใช้เงินลงทุนเท่ากันในระยะเวลาที่เท่ากัน ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เทียบกับการลงทุนระยะสั้นหรือการเก็งกำไรนะคะ เราอาจจะได้กำไรเยอะกว่าเป็นก้อนมาในระยะเวลาสั้นๆ ระยะเวลาไม่นานก็จริงนะคะ สมมุติว่าเดือนนี้เราอาจจะทำกำไรได้ 50% แต่ว่าเดือนหน้าเกิดมีวิกฤตมีสถานการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ อาจจะทำให้เราขาดทุน 30% อันนี้กำไรเราก็จะหายไปแล้วนะคะ กลับกันค่ะ ถ้าเราใช้วิธีการ DCA เรา อาจจะกำไรไม่เยอะ อาจจะเป็นแค่ 5% 10% แต่ว่าเป็นกำไรที่เติบโตต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็ถ้าหุ้นที่เราเลือกลงทุนเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดี มีโอกาสเติบโตสูง อันนี้เราก็จะได้ในส่วนของทั้งปันผลและ Capital Gain ไปด้วยกันค่ะ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะเริ่มสนใจการ DCA กันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราจะเริ่มต้น DCA เนี่ยจะต้องรู้อะไรหรือเตรียมตัวอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เน้นย้ำอีกทีค่ะ ข้อแรกการ DCA เราจะต้องทำใจว่าเงินก้อนที่เราจะเอาไปลงทุนเนี่ยจะเป็นการลงทุนในระยะยาว 5 ปี 10 ปี ตั้งเป้าไว้เลยนะคะว่าก้อนนี้เราจะไม่ใช้เราจะแบ่งมันไปลงทุนนะคะ ไม่ใช่ว่าลงทุนไปแป๊บหนึ่งเอ้ยฉันจะต้องถอนเงินมาซื้อรถและอะไรเงี้ย อันนี้มันก็จะถือว่า ผิดวินัยผิดคอนเซปต์ไปนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ การลงทุนจะต้องสม่ำเสมอ ในที่นี้เรามักจะเลือกลงทุน DCA ในลักษณะอาจจะทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนนะคะ แล้วก็แนะนำให้เซตวันที่ไปเลยค่ะ หลายคนก็จะบอกว่าเป็นวันหลังเงินเดือนออก ก็คือเงินเดือนออกปุ๊บเราแบ่งเงินจำนวนหนึ่งไป DCA ในหุ้นไปลงทุนในหุ้นเลยนะคะ สมมติเงินเดือนเราออกวันที่ 1 เราก็อาจจะเซตว่าโอเควันที่ 1 ฉันจะซื้อหุ้น ตรงนี้มีตัวช่วยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ กลัวว่าจะลืมหรืออะไรสามารถตั้งโปรแกรมในสตรีมมิ่งได้นะคะ อาจารย์พืชมีทำคลิปไว้ด้วยนะคะ ลองไปย้อนดูกันได้นะคะ จะบอกวิธีการตั้งโปรแกรมไว้ทั้งหมดเลยค่ะ ข้อที่ 3 เราจะลงทุนในจำนวนเงินที่เท่ากันทุกๆเดือนนะคะ สมมุติว่าเราตั้งใจจะลงทุน 5,000 บาท ก็คือทุกเดือนเราจะต้องเอาเงิน 5,000 บาทเนี่ย เก็บไว้เลยนะคะสำหรับลงทุนให้เท่าๆกันทุกๆเดือน เราจะเน้นที่จำนวนเงินมากกว่าที่จำนวนหุ้นเนาะ คือราคาหุ้นเท่าไหร่ไม่สนใจนะคะ สนใจที่จำนวนเงิน 5,000 บาทที่เราตั้งเอาไว้ค่ะ อันนี้ดูตัวอย่างจากรายการของอาจารย์ภูมิก็ได้นะคะ อิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้ง ก็คืออาจารย์ภูมิเนี่ยเขามีไอเดียว่าเราสามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้จากการที่ลงทุนในหุ้นเด้งนะคะ แล้วเขาก็เปิดพอร์ตใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ ทำการ DCA แบบนี้แหละค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูได้พิสูจน์ไปพร้อมๆกันเติบโตไปพร้อมๆกัน ใครที่สนใจอยากเริ่มก็ลองดูคลิปอาจารย์ภูมินะคะ แล้วก็สามารถ DCA ไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ในเคสของอาจารย์ภูมิก็คือจะใช้ต้นทุนที่ 20,000 บาทต่อเดือนค่ะ อันนี้ก็สามารถปรับให้เหมาะสมกับพอร์ตของเพื่อนๆได้นะคะ เลือกจำนวนเงินที่ตัวเองต้องการได้เลย ข้อที่ 4 ค่ะ เราควรจะเลือกหุ้นที่พื้นฐานดีและมีโอกาสเติบโตนะคะสำหรับในการ DCA เพราะว่าเราจะอยู่กับเขาในระยะเวลายาวนานเลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ มั่นใจในหุ้นที่เลือกค่ะ เราเลือกเขามาแล้ว เราสนใจจะลงทุนในกิจการของเขาแล้วเนี่ย เราก็จะต้อง มั่นใจและไม่หวั่นไหว พร้อมจะเติบโตไปกับเขานะคะ คือบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของสถานการณ์ปัจจัยภายนอกบ้านเมืองสถานการณ์ของโลกต่างๆ ที่ทำให้ตลาดผันผวน แล้วก็ราคาของหุ้นที่เราเลือกเนี่ยอาจจะปรับตัวลงมาเยอะนะคะ แต่ว่าอันนั้นก็คือยิ่งลงยิ่งซื้อค่ะ ไม่ต้องสนใจนะคะ ยิ่งลงหมายความว่าเราได้หุ้นพื้นฐานดีแต่ราคาถูกนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 6 อันนี้เป็นข้อควรระวังนะคะ เนื่องจากถึงแม้เราจะเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดีนะคะ แต่ว่าถ้าพื้นฐานของหุ้นที่เราเลือกมีการเปลี่ยนไป อย่างเช่น กิจการเขาอาจจะไม่ได้ดีเห อีกต่อไปแล้ว แบบนี้เราก็จะต้องพิจารณาปรับแผนเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงที่พื้นฐานของหุ้น เราอาจจะต้องพิจารณาปรับพอร์ตของเราค่ะ ขอเน้นย้ำอีกทีนึงเนื่องจากมักจะเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคะ ในคลิปต่างๆ ที่จะถามว่าสมมุติเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งไปเดือนแรก ต่อมาในเดือนที่ 2 ราคาปรับขึ้นไปอีก 2 บาท เราจะยังซื้อหุ้นตัวนี้อยู่อีกไหม หรือว่าเราจะรอให้ราคาเขาลงมาก่อนคำตอบนะคะ เน้นย้ำอีกทีนึงเราไม่สนราคาหุ้น เราสนจำนวนเงินและระยะเวลา ถ้าเกิดเรากำหนดไว้จะลงทุน 5,000 บาททุกวันที่ 1 ของเดือน นั่นก็คือวันที่ 1 เราจะเอาเงิน 5,000 บาทนี้ไปซื้อหุ้นตัวนั้นที่ราคาเท่าไหร่ก็ได้จำนวนหุ้นเท่าไหร่ก็ได้ เน้นแบบนี้นะคะ คีย์สำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เพิร์ทก็หวังว่าเพื่อนๆจะรู้จักการ DCA มากขึ้น แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้กับการลงทุนของตัวเองได้ค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Money Hero เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน Money Hero ในการมอบสาระดีๆให้เพื่อนๆนักลงทุนต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เพิร์ทลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย